เฮ้ยบอยนี่ใครวะ
พวกเพื่อนพี่
เห็นมันเบิ้ลรถทุกวันเลยเนี่ย
ดีครับ
โอ้โหมาตั้งหลายวันเพิ่งยกมือไหว้วันนี้ แล้วมาใครอยู่คนเดียวไหมเนี่ย
ได้ครับมาคนเดียว
แน่มากเลยนะ
ผม
เดี๋ยวโบ๊ะทีมั่ง
น้อย
ผมไม่ยุ่ง
โม้อะไรนะ
ต่อยที่ดีวะเนี่ยฮะทำหน้ามาหลายวันแล้วเนี่ยเออมึงจะเบิ้ลอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ผมไม่ยุ่ง
เอาเฮ้ยหน่อยเขายื่นทองให้มึงเปลี่ยนอ่ะ
เฮ้ย ดังจริงไหมวะเนี่ย เอาทีดีมั่ง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่องของป๋าเฟรม 90 องศานั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะทุกคนพี่ก็ขอมาทำการยึดช่องของเฟรมนะคะ โดยที่วันนี้นะคะพี่จะมาทำคลิปแกล้งเฟรมนะคะทุกคน ก็คือก่อนหน้านั้นทุกคนเห็นแล้วเนาะว่ามันจะมีคลิปที่เฟรมแกล้งบอกเลิกพี่ไป แล้วก็แบบว่าเฟรมชอบไปขิงแข่งรถกับคนอื่นไปทั่วบอกว่ารถเองแรงอย่างงุ้นแรงอย่างนี้เลยนะ พี่ก็เลยหมั่นไส้
พี่ก็เลยหมั่นไส้
คูณ2รวมกันก็เลยแบบว่านัดกับเฟิร์สไว้อะว่าอยากแบบว่าแก้แค้นคืนอะก็คือพี่อะได้ทำการจ้างคนคนหนึ่งผู้ชายผมยาวน่ากลัวมากเลยทุกคนมาแกล้งแบบหาเรื่องเฟรมอะมาดูอาการเฟรมกันอะว่าเฟรมอะจะมีอาการยังไงเมื่อแบบว่าโดนคนมาหาเรื่องอย่างเงี้ยนะทุกคนนะแล้วทุกคนคิดดูเวลาที่เฟรมอะโดนเขาแบบว่าขิงใส่หน้าหรือว่าโดนเขาหาเรื่องอะเฟรมอะมันชอบทำตัวเป็นอะไรรู้ไหมทุกคนหน้าซีดเป็นไก่ต้ม เหมือนที่พี่ยักษ์ชอบพูดอะคำนี้เลยไอ้เฟรมอะเวลามันแพ้เขานะหรือว่าทำอะไรแบบไม่ชนะคนอื่นนะมันชอบทำนั่งทำหน้าซีดเป็นไก่ต้มเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปบ้านเฟิร์สกันปะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของเฟิร์สเซอร์เวย์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้เฟิร์สเนี่ยไปตามน้ำมา
เอาแม่งทำมั่งแม่งกวนตีน เอาแม่งหนักๆแม่งกวนตีนเอาแม่งหนักๆเลยนะ
ชอบป่วนที่อื่นไปใช่ไหม โอเคจัดไป
เดี๋ยวผมเตรียมให้
ได้ไปทุกคน
กูบอกเลยว่า รอบหน้าเนี่ยกูกลับมาทำเนี่ยยังไงรถกูก็แรง
พี่ขิงว่ะโอ้
กูไม่ได้ขิงกูถามจริงรอบหน้ามึงรื้อเครื่องกูดูได้ไหม
ได้ถ้าพี่แดงผมได้อะ
โอ้ มึงยอมน้ำแม่งหมดแล้วอ่ะไม่น้ำหมด
เฮ้ยบอยนี่ใครวะ
พวกเพื่อนพี่เอ้ยพวกเพื่อน
เห็นมันเบิ้ลรถทุกวันเลยเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้โหมาตั้งหลายวันเพิ่งยกมือไหว้วันนี้ มาจากไหนเนี่ย
เราอยู่กับอาครับ
แข่งรถไง
อ๋อเปล่าผมมาขับรถเล่นกับเหนือพวกเพื่อนเนี่ยนะ
ลองแข่งยังลองแข่งกับหลานนายยัง
ก็ลองแล้วนะ
แล้วเป็นไง
ก็โดยหน่อยแดดที่หลับหมด
ทุกวันนึกว่าแน่ดังด้วยเสียงนี่หว่า
เสียงก็ปกตินะ
เหรอ
ครับ
แล้วมาใครอยู่คนเดียวไหมเนี่ย
ใช่ครับมาคนเดียว
แน่มากเลยนะ
ผม
เดี๋ยวโบ๊ะทีมั่ง
เดี๋ยว น้อย
เอาพี่ ผมไม่ยุ่ง
เฮ้ย โม้อะไรนะ น้อย
ไอ้หน่อยก็พอไอ้หน่อยเลย ไม่แนะนำเลย ไม่หลับได้นอนเลยเสียงดังทุกวันเลยเนี่ย
ก็ ไม่ได้สตาร์ทนะเฟิร์สไม่แค่สตาร์ทดูรถเฉยๆ
เอาตอนมาสิเสียงดังเบิ้ลรถตลอดเลย
ไม่ได้เบิร์ดแล้วนะก็ขับมาปกตินะครับถ้ามันแดงก็ขอโทษด้วยครับ ไอ้ไฟ มึงทำอะไรดิ
บับตีมั่ง เอาอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นกันนะ เดี๋ยว ไอ้
ไอ้เพื่อนไปไหนอ่ะ
เพิ่งไหนหน่อย
เอาไปไหนไม่รู้พี่
อ๋อน่าไปเอาของเลยครับ
โอ้ไม่ได้หลับได้นอนกันเลยทุกวันเลยมั้ง ตอดที่เยอะเลยฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้น้อย มึง ยังไงเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นกันนะโอ้ยผม มาทำรถนี่
รถเป็นไร
ไอ้นี่ผมมาตั้งโซ่ตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวออกไปขับเล่นกัน
โอ้โหดึกขนาดนี้ยังเสียงดังอีก
ไม่ใช่ขับตอนเช้า ขับตอนเช้า
ทำหน้ามาหลายวันแล้วเนี่ย เอาตัวดีบ้าง
เดี๋ยว
มึงจะเบิ้ลอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ไม่ได้เบิ้ลเลยนะผมก็ปกตินี่แหละ
ทุกวันเลย
โอ้นะก็ผมยัง งงๆเลยไอ้หน่อยมึงไม่พูดมั่งวะบอกเขาหน่อยดิ
ไม่ยุ่งกับเขา ผมไม่ยุ่งกับเขา
เอาให้หน่อยเขายื่นท่อให้มึงเปลี่ยนอ่ะ
เฮ้ย ดังจริงไหมวะเนี่ย เอาตัวดีมั้ง
โอ้ยเดี๋ยว ไอ้หน่อยเพื่อนกู เดี๋ยวนะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อล้อเล่น ล้อเล่นอะไรผมน่าทำอะไรเป็นอะไรเนี่ยนะงงหมดแล้ว
อย่าเล่นอย่าเล่น
เดี๋ยวเล่นจริงวะเนี่ย นะแม่งมาต้องโหดเลย
นึกว่าดังเหมือนท่อไง
โอ้ยไม่ดังหรอก จะดังยังไง
เหวอเลย เหวอเลย
อ้าวไอ้เฟิร์ส
ล้อเล่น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 
เหวอเลย
อะไรนะ
ท่อไง
แล้วด่ามากู
เอาไอ้หน่อยนิ่งเลย
ไอ้หน่อย มึงก็ไม่ช่วยกูเลยเนาะ
หน่อยก็พอหน่อย
เออ
บ้านช่องไม่กลับเลย
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยน้าจะมาหวดผมทำไมเนี่ย
ใจเต้นตึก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 เลยว่ะ
ใจหน่อย
เหงื่อแตกหมดเลยว่ะ
เฮ้ยแขวนผ้าเลยวะ แคบคาดนี่หว่า
ดูเหงื่อดิเหงื่อตกเลยว่ะ
เฮ้ย ดูขนาดพระดิ เฮียยังรีบเลยอ่ะ พระโกก็ยังรีบเลยมึงคิดดูเถอะ
เหงื่อแตกมากเลยว่ะ
แล้วมึงให้ใครถ่าย
ฮะ
ให้ใครถ่าย
นู่นเนี่ย
ไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เพลงนี้หน่อยจะดูเหงื่อดิดูเหงื่อดิดูเหงื่อดิดูคนเหวอดิ
ตรงนี้หน่อยจะไม่ยุ่ง แพ้
อะไร
เห็นเรื่องขบวนการเขาด้วยเหรอ
เออ
ดูเหงื่อดิแตกมากเลย
นะเอาจริงนะผมยังบอกเลยว่าผมว่าไม่กลัวใครหรอก
เนี่ย
แต่ก็กลัวไงกลัวไปกันแหละ หยอกเล่นโหดูน้าดิโอ้ยโคตรโหดเลยอันนี้อ๋อนี่น้าเป็นน้าของเฟิร์สเหรอครับ
ครับผม
อ๋อโอเคครับขอโทษนะครับถ้ามันเสียงดัง
ครับ หูดังทุกวันเลยอ่ะนั้นไม่หลับได้นอนเลย
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้น้าหยอกเล่นมะเนี่ยหรือไง
เสียง
ความในใจ
<laughs> น้าว่าน้าคนดังนะเสียงท่อยังดังกว่าน้าอีก
ผมไม่ค่อยสตาร์ทเลยนะนู่นไอ้สตาร์ทไอ้เฟิร์สนู่น
ดังกระท่อเปล่าล้อไม่หมุนเปล่าไหนดูสิ
หมุนล้อหมุนอยู่
อ๋อหมุนหน่อยนึงโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้
หมุนอยู่ คือบอกเลยวันนี้ผมไปแดกไอ้พวกนี้หลับมาเลยสองคันหลับ บเลยแต่สู้หน่อยได้ไอ้หน่อยมันรู้ลูกเฮียอะไร57จริงป่ะไม่รู้นะ
แรงกว่าไง
ใช่หมกสายหมก
ดีแล้วดีแล้ว
เอาดียังไงล่ะนะ
เอาสู้หน่อยไม่ได้ไง
โอ้ย
ได้เราเป็นที่หนึ่งประเทศอยู่
เย็ด
แล้วใครเป็นคนขับเนี่ย
อะไรนะตอนนั้นนี่ผมขับแล้วนะ นอนก่อนไหมนอนไหม
โอเคนี่สจนี่มาจากไหนเนี่ย
อ๋อสจอยู่ที่ขอนแก่นนะ
สายจวด
ใช่เอาน้ารู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โหเขาดังเนี่ยสายจบสายจบเหรอ
จบ PR นึกว่าแมคโครไอ้เหี้ยจบอยู่นั่นแหละ
โอเคครับนะ
โอเคนะขับรถดีๆเดี๋ยวน้าไปนั่งก่อน
โอเคครับนะ
บ๊ายบายสวัสดี
ไปนะนอนเถอะ อะไรของพวกมึงเนี่ย
เหวอไงมึงเหวอเลยเขาไม่โหดว่ะพี่เหวอกลัวว่าถามจริง
กูเนี่ยไอ้เหี้ยมาถึงจับกูอยู่นั่นแหละกู
ดูทรงไปเลย ตรงโจรแต่โดนใจแม่ก็หมอผี หมอผี
ไอ้สัตว์เลยเอาจริงนะถ้าเมื่อกี้เป็นไอ้หน่อยนะผมใส่แล้วให้หน่อยเดินมาหา
ดูเหงื่อดูเหงื่อดิดูหน้าดิ
เฮ้ย
กลัวจริงว่ะ
พี่ก็ตื่นเต้นเล็กน้อย
ตื่นเต้นที่อะไรเว้ยหน้าติดเป็นไก่ต้มเลยนะ
ปากที่หลังอย่านะอย่าแกล้งงี้นะ ใจเต้นตึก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 เลยนะ
งี้เขาจ้างคนเมามาก็ดีแล้วจะได้เอาจริงๆนะใส่แม่งหมักหมดค่อยหา
ไอ้เหี้ยแม่งอันนี้คือพี่น้องกูหรือเปล่าเนี่ย เออเว้ยกูบอกเลยนะอย่างนี้เลยอ่ะ ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยโอ้ยเหี้ยนี่ก็น่ากลัวไอ้สัตว์ตัวเบลเลอร์เลยใส่กูเมื่อไหร่รู้ไอ้เหี้ย
ต้องใส่โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเฟรมนะครับแล้ววันนี้สวัสดีครับ
ดูดูดูเธอทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้